เอาเวลายามมื้อแลง
สวัสดีครับพบพ้อกันอีกพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลา บ่อปลาครับ ปลานิลพี่น้องปลานิลหลาย วิวดีอยู่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อตอนประมาณใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลากัน ศาลาศาลากลางน้ำครับงามงามสวยๆพี่น้อง บ่อปลานิล เลี้ยงปลานิลหลายพี่น้อง กำลังกินหัวอาหาร กำลังกินหัวอาหาร นี่ตัวใหญ่ๆครับนี่แต่ตัวใหญ่ๆ ปลานิลสวยงาม ศาลาลอยก็งามพี่น้องอย่างงามเลยอยู่กลางสระ วิวดีอยู่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมา เบิ่งนำกัน ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่ทุ่งนาพี่น้องบ่ต้องไปอยู่ในบ้านนี่แหละอยู่ทุ่งนา
มาอยู่ทางบ่ฮอดเวลามันก็บ่ปานใดครับ
อยู่ทุ่งนาดีดีบรรยากาศดี ปลูกของปลูกหยังก็ได้พี่น้องกำลัง ไถพรวนดินกำลังสิปลูกถั่วดินพี่น้องถั่วดิน ถั่วดินใหม่
ตาพุ่นนี่หว่า
มีไปเบิ่งสาพุ่นไปเด้ ที่ปลูกบักพริก
เดี๋ยวปลูกพริก อืม ปลูกไว้พอได้กินนี่ดอก
ไว้ขาย
เดี๋ยวก็ได้กินนาเกี่ยวข้าวแล้ว
ปลูกขายพร้อม
นั่นหัวอาหารอยู่เทิงคอกหมู
มาคิดอย่างนั้น
พริกน้อย
บรรยากาศสวยดีพี่น้อง
หน่อยนอนหน่อย
ยามใกล้เที่ยง กระท่อมน้อย ศาลาน้อยกลางน้ำพี่น้องศาลาน้อยกลางน้ำ ครับ
น้ำท่วมมันบ่คงจะดีงามงาม น้ำท่วมมันตกไปนี่
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ศาลาน้อย มีไส้พร้อมไส้ ไว้ กล้วยไม้พี่น้องกล้วยไม้หอยเต็ม กล้วยไม้หลาย
ก็ฝักเนาะลงบ่ได้ด้วยวะ
กำลังขึ้นกินหัวอาหารพี่น้องปลา หลายพี่น้องปล่อยหลายพันตัวอยู่ ใช่ครับพี่น้องใช่ ใช่โศกใช่หมานใช่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นดอกไม้กัน เบิ่งต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้ก็มีหลายอยู่พี่น้องมีหลาย โอ้บักฮุ้งไหม ปาดคักแต่ว่า โอ้บักฮุ้งดอกแท้มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ แต่หน่วยใหญ่เลย
ใส่หัวอาหารมันสิไปไปว่านป่า ว่านแล้ว บ่ตานี่ดอก
เดี๋ยวเรา ตามมาดูพี่น้องว่าเบื้องต้น ดอกไม้สวยๆงามๆมีหลายอยู่พี่น้องต้นดอกไม้ สวยๆงามๆเลยต้นดอกไม้หลายต้นกุหลาบ กุหลาบแดงกุหลาบสีชมพู กุหลาบสีชมพู เดี๋ยวไปเบิ่ง ต้นบอนกันพี่น้อง นี่เขาเอิ้นต้นบอนหยางเนาะนี่เนาะ เขาเอิ้นบอนหยาง
บอนสี
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
เป็นนั่งหัว
บอนหยางคืองาม เป็นบอนงามอยู่พี่น้อง
เป็นต้นดอกไม้วะ
บอนก็งาม สะสมเพิ่นปลูกหลายพี่น้องปลูกหลาย บอน
แล้วต้นดอกไม้ต้น ดอกแง่แง่ดอกดอกต้นตั้งเนี่ย
บอนงามใบนี่งามเด้นี่
ต้นดอกบอนต้นหยัง
งามพี่น้องงาม งามอยู่หลาย กล้วยไม้ก็มีพี่น้องกล้วยไม้ สวยงาม
นี่สามีแต่สาปลายนี่กันไหม
สายโน่นนี่ก็เลี้ยงปลาหลายพี่น้องปลามันมีสองสระ งาม อย่างน้อนี่งามดี เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่าพี่น้องว่าต้นหยัง บอกแน่ บอกแน่พี่น้องเฮาปลาบ่ฮู้จักว่าต้นหยังงามงาม
มันเก็บสีกัน
ไป นี่ก็งาม
ต้นไหนอย่างไรรวยไม่เลิก สี
เอิ้นชื่อมันแหน่ชื่อหยังหม
อ้าว ไข่หมก
ไข่มุกเอ้ย
ไข่มุกไข่มุก
มา
โอ้ชื่อไอ้ไข่มุก
ไข่มุก ไปเฮาพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเลย นอนนอนลูกนอน
มาเบิ่งต้นไม้งามๆเอื้อนบอนหยังน้อนี่น้อพี่น้องเอ้ยบอนหยังพี่น้อง
มันบ่ได้ยินสีเขียว
บอกยินนั่งเนี่ย
บอนหยัง
บอกว่าว่าบอกต้นไม้เขาก็หูซื้อต้น
พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อนี่บอกแหน่นี่ต้นหยังนี่
เดี๋ยว เพิ่นคือเขาบ่ออกต้นไม้
งามงาม เออบ่ต้องดอกบ่ต้องก็ได้บ่เป็นหยังดอก บอนก็งาม มีหลาย ดอกไม้สีชมพูนะ สีชมพู บัว กุหลาบสีชมพูกุหลาบสีแดง
โอ้ดอกเสียงปลามันขึ้นน้ำปุ่นตวบตวบอยู่
แต่ดอกงามงาม
บ่แม่นยามมันเนาะ
ดอกงามงาม
เวลาพ่อบายนี่คือจังขักจังแหน่เฮ็ดสองพันโตเนาะ
อืม
แม่น
วันนี้บ่เห็น
งวดนั่นนั่นนี่สิ
อ๋อ
อืม
งวดนั้นขายไปยกนึงอะสิ
พูนขึ้นลอยอยู่
บ่ มันก็
สาหน่วยนี่หน่วยตัวใหญ่
สองพันตัวดิ
เออ
ตัวใหญ่สาหน่วย มีสองบ่อสองสระพี่น้อง สระใหญ่
มาทำไม
เบิ่งต้นไม้พ่อไว้อีกพี่น้องพ่อไว้หลายอยู่ เพราะท่านได้ขยับขยายไปใส่พี่น้องมัน กำลังเพาะใหม่หลาย ล้างคอใหม่ งามงามพี่น้องงามงามหลาย กล้วยกับวีย้ายย้ายพี่น้องกล้วยเขียว กล้วยหอม ลาพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอส่ำนี้ละพี่น้องไปคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆนำกัน ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกันขอขอบคุณหลายๆ ช่องป๋าจันทร์พาลุยเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งบ่อปลาคุณนะกำลังขึ้นเซี่ยวๆเลยพี่น้อง ปลานิลทองปลานิล สีทองสีหยังก็มีหลายสี ขอขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุย เอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้องไว้พ้อหน้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอซ้ำนี้กันละพี่น้อง และขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ